เดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกวิธีการไล่น้ำมันเบรกหลังนะครับ คือจริงๆใช้ได้ทั้งหน้าและหลังแล้วก็เป็นเบรก ABS ของตัวนี้นะครับ Interceptor นะฮะไม่ว่าเพื่อนๆจะเปลี่ยนเพราะอะไรก็แล้วแต่ไม่สำคัญครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการไล่น้ำมันกันเลยครับสำหรับผมจะมีทริคเล็กน้อยนะครับก็คือในส่วนของตัวน้ำมันเบรกเนี่ย มันจะไม่ระเหยหายไปไหนนะครับ แต่ว่ามันจะมีคำว่า max กับ min ใช่ไหมครับตัวนี้มันจะขยับตามผ้าเบรกนะครับถ้าผ้าเบรกเราน้อยนะครับมันก็จะลงต่ำมาเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าวันหนึ่งอ่ะเราไปเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่น้ำมันมันก็จะกลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้น น้ำมันมันมีแค่ไหนนะฮะ ให้เราเติมเท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าเราไปเติมเต็มตอนนี้ แล้ววันที่เราไปเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับรับรองมันล้นแน่นอนนะฮะน้ำมันเบรกไม่มีทางไปไหนนะฮะนอกจากมันรั่วถ้ามันรั่วก็อีกเรื่องนึงนะครับแต่อันเนี้ยพูดถึงในกรณีรถที่ไม่ได้รั่วนะครับแต่ว่าอยากเปลี่ยนด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ผมเนี่ยอยากเปลี่ยนเพราะว่าเพจในกลุ่มนะฮะ เพื่อนๆหลายคนอ่ะใช้แล้วรู้สึกว่าน้ำมันเบรกอ่ะมันไหม้นะฮะไม่รู้ว่าคุณภาพน้ำมันเบรกที่ติดมากับรถดีหรือเปล่าผมเลยไปซื้อตัวนี้มาฮะก็น้ำมันที่ใช้นะครับผมจะเป็นของเชลนะครับ เขียนว่า Dot4 นะฮะเดี๋ยวเราไปดูอ่านด้านหลัง
เราจะรู้ได้ไงว่าเราต้องเติมน้ำมันเบรกค่ามาตรฐานเท่าไหร่ก็วิธีก็คือ
เปิดคู่มือประจำตัวรถไปที่หน้าของเบรกนะครับนี่ฮะ มันก็จะมีบอกไว้ว่าให้ใช้ Dot4 แล้วก็ข้อห้ามนะครับห้ามใช้น้ำมันเบรกที่มีเกรดต่าง กันมาใช้ร่วมกันนะโดยเฉพาะน้ำมันเบรก ใช้ Dot4 เท่านั้นนะครับโอเคนะครับ
แต่ถ้าเกิดเราหาคู่มือไม่เจอนะครับ
ให้เรามาดูที่ฝาน้ำมัน นะฮะฝาที่กระปุกนี่นะครับ มันก็จะเขียนไว้ว่าเราต้องใช้ นี่นะฮะ Dot4 เนี่ยฮะ Dot4 โอเคนะครับแต่ถ้าเป็นรถที่ซื้อมือสองมาคู่มือก็ไม่มีแถมคนเก่ายังเปลี่ยนปั๊มใหม่อีกก็ search Google เอาละกันครับ
ก็เราไปเริ่มไล่กันเลยครับ
แรกเลยคือเรา แน่นอนเนี่ยถ้าเพื่อนดูจากตรงเนี้ย ถ้าเราจะเทเติมอะแน่นอนมันติดอยู่แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะออกนะครับ
ค่า DOT คือค่าทนความร้อนนะครับรถเราเป็นรถที่ CC สูงนะครับอาจใช้งานเบรกหนักจึงเหมาะที่จะเติม Dot4 เท่านั้นนะครับและในส่วนของค่า DOT นะครับเราสามารถที่จะเติม Dot5 ได้นะครับแต่ไม่สามารถกลับไปเติม Dot3 ได้นะครับเพราะฉะนั้นเลือกซื้อให้ถูกนะครับ
อีกอย่างหนึ่งครับที่ต้องมีนะฮะก็คืออันนี้นะครับเป็นสายยางเพราะว่าเวลาที่เราถ่ายน้ำมันเก่านะครับน้ำมันเก่ามันจะพุ่งออกมาจากรูนี้นะฮะซึ่งถ้าเราไม่มีสายยางอุดไว้น้ำมันมันจะพุ่ง ทำให้เลอะตัวรถได้นะครับและทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่าน้ำมันเบรกมันมี กรดสามารถกัดสีกัดอะไรได้เพราะฉะนั้นผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ทำการก่อนอื่นเราต้องอันนี้ก่อนนะใช้เบอร์8เป็นเบอร์8มิลนะฮะ สวมเข้าไปก่อนนะครับ เอาไว้ไขแล้วก็อันเนี้ยเสียบเข้าไปได้เลยครับ ต้นขั้นแรกเลย เพื่อนๆก็ทำการย้ำเบรกนะฮะ ย้ำจนตึง พอมันตึงปุ๊บมันตึงมือนะครับ เรากดค้างไว้แล้วเราให้มาไขตัวนี้ครับ คือการไขเปิด เพื่อนๆจะเห็นว่าน้ำมันเบรกมันไหลออกมาแล้ว นี่นะฮะ ก็พอมันออกมาแล้วเราก็ขันแน่นเหมือนเดิมทำการปั๊มด้านหน้าอีกรอบนะครับ แล้วก็กดค้างไว้ พอค้างไว้ตึงมือเราก็ กดครับน้ำมันมันก็จะพุ่งออกมาเรื่อยๆทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตที่ตัวกระปุกนะครับ อย่าให้น้ำมัน มันหมดนะครับ คอยเติมมาเรื่อยๆ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าน้ำมันมัน ใหม่มันลงไปแล้ว ให้เราดูที่เนี่ยฮะถ้า สีขุ่นๆเนี่ยมันคือน้ำมันเก่า ถ้าของใหม่มามันจะใสขึ้น อีกอย่างหนึ่งรถคันนี้มี ABS นะครับ เราไม่ต้องไปสนใจครับ เราไล่ปกติเหมือนรถทั่วไปเลยครับ เพราะว่าระบบเขาทำมาโอเคแล้วนะฮะ ไปเดี๋ยวเราเริ่มทำกันไปเรื่อยๆนะฮะ
ตอนนี้ก็ไล่เสร็จแล้วนะครับ ดูจากสายนะครับ น้ำมันใสกว่าเดิมนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะฮะ
แล้วก็เพื่อนๆจะเห็นคราบใช่ไหมครับว่าน้ำมันเบรกมันไหลซึม นะฮะ อาจจะมีกระเฉาะบ้างอะไรบ้าง เรา ไม่ต้องกังวลครับ ให้เราใช้
ใช้น้ำเปล่านะครับ ฉีดเข้าไปเลยครับ
เปื้อนช่างมันครับ เดี๋ยวค่อยไปล้างใหม่ อย่าให้สีลอกก็พอครับ ในส่วนของด้านหน้าก็ ให้ทำเหมือนกันนะฮะ
จากนั้นเราก็ใช้วิธีเดียวกับเบรกหลังนะครับ ก็คือเปิดฝาปั๊ม ติดสายไล่น้ำมันเหมือนเดิมนะครับ
จากนั้นก็ให้เพื่อนๆประกอบกับเหมือนเดิมนะครับ ถอดสายเก็บสายเรียบร้อย แล้วก็ข้อสำคัญเลยอย่าลืมเอาออกไปลองขับนะครับ ใช้ความเร็วต่ำก่อนนะครับ แล้วลองเบรกดูว่ามันอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่อยู่ก็มาไล่ใหม่ แต่ถ้าอยู่แล้วก็โอเค ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ ยังไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ